คลิปนี้มาดูเหรียญปัจจุบันแล้วกันนะคะ เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายาก เหรียญปัจจุบัน เหรียญหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยค่ะ ยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นอันนี้สิบบาทรัชกาลที่เก้า สิบบาทสองสี สตังทอน เหรียญสตังทอนในรัชกาลที่เก้า เหรียญสิบบาทสตังทอนรัชกาลที่เก้า ป้านาถรับซื้อนะคะ สามหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สี่หนึ่ง หกสิบบาท สี่สอง ยี่สิบ สามสี่ ยี่สิบ อ่ะให้ดูตามทีละพศเนาะ อันนี้หยิบมานี่คือ สี่หนึ่ง อันนี้คือสามหนึ่งนะคะ สองห้าสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่ง รับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงหนึ่งพัน คือเหรียญผ่านใช้นะคะห้าร้อยบาท เหรียญไม่ผ่านใช้สวยๆก็หนึ่งพันบาทนะคะ สิบบาทสามหนึ่ง สิบบาทสองห้าสามสี่ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท สองห้าสามสี่ กับสองห้าสี่สองนะคะ รับในราคาเดียวกัน เนี่ยค่ะ สองห้า สี่หนึ่ง สองห้าสามหนึ่ง สองห้า สี่สอง ค่ะ สามเหรียญ รับซื้อนะคะ สี่หนึ่ง รับซื้อหกสิบบาท สี่สอง รับซื้อยี่สิบบาท สามสี่ รับซื้อยี่สิบบาทค่ะ วันนี้จะบอกชัดเจนนะคะ ทุกคลิปที่ไปได้รับซื้อ รับซื้ออะไรเท่าไหร่ไปได้จะบอกชัดเจนหมดนะคะ อันนี้จะเป็นหนึ่งบาท ปีสองเก้า สองเก้าจะมีสองบล็อกนะคะ ช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาว ช่อฟ้าดูตรงเนี้ยค่ะ ดูตรงที่หลังคาโบสถ์นะคะ ใต้คำว่าบาท สองเก้าช่อฟ้าสั้นรับร้อยห้าสิบบาท เอ่อ เหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้าช่อฟ้าสั้นรับร้อยห้าสิบ ช่อฟ้ายาวรับห้าร้อยบาทไปแล้วถึงได้เขียนว่า เอ่อ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันนะคะ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ส่วนมากหลังๆนะพนักก็ซื้อเห็นไหมคะ เจ็ดร้อยแปดร้อยที่ตามที่พนักทำคลิปบอกอะ แล้วก็มาห้าบาท ห้าบาทสองห้าสี่หก รับซื้อเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยค่ะ เหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หก รับซื้อเหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาท ห้าบาทปีสองห้าสี่ศูนย์ รับซื้อเหรียญละ สามพัน บาทเนี่ยค่ะ เหรียญสภาพนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ รับซื้อ สามพัน บาท เหรียญ ห้าบาทสองห้าสี่ศูนย์นะคะ รับซื้อเหรียญละ สามพัน บาท ห้าบาทสองห้าสี่หก รับซื้อ สองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งบาทสองห้าสองเก้าช่อฟ้าสั้นร้อยห้าสิบ หนึ่งบาท ช่อฟ้ายาวนะคะสองห้าสองเก้ารับซื้อห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะ ช่อฟ้าสั้นกับช่อฟ้ายาวนะคะความแตกต่างช่อฟ้าสั้นดูตรงนี้ค่ะเราจะหาอะไรเล็กๆมาชี้ปากกา เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะช่อฟ้าเนี่ยค่ะคือช่อฟ้าสั้นส่วนอันนี้จะเห็นแบบยาวโผล่ออกมาค่ะเป็นช่อฟ้ายาวช่อฟ้ายาวห้าร้อยช่อฟ้าสั้น ร้อยห้าสิบความต่างเขาเยอะนะคะแต่เขาก็เป็นสองเก้ารับซื้อหมดนะคะขอให้เป็นสองเก้า สองห้าสองเก้ารับซื้อ ทุกบล็อกค่ะเขาจะมีสองบล็อกช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาว ค่ะ เหรียญหลักๆที่รับซื้อก็จะประมาณอย่างนี้นะคะเหรียญหลักๆเหรียญหลักๆที่ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญเหรียญตังทอนหมุนเวียนนะคะเริ่มต้นที่ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศสอง ยี่สิบห้าตังค์สอง สองห้า สี่สอง นะคะสองห้าสี่สองรับซื้อประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองห้าสี่สี่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะสองเอ่อยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบสตางค์สองห้าสี่ศูนย์ขออภัยค่ะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศสองห้าสามศูนย์ ยี่สิบห้าอ่ะ อภัยขออภัยนะคะพูดใหม่เหรียญห้าสิบสตางค์สองห้าสามศูนย์นะคะห้าสิบสตางค์พศสองห้าสามศูนย์รับซื้อพศเดียวเท่านั้นห้าสิบสตางค์สองห้าสามศูนย์พศเดียวเท่านั้น รับซื้อเหรียญละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะห้าสิบสตางค์รับซื้อ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งบาทรับซื้อสองห้าสองเก้าเนี่ยค่ะสองห้าสองเก้าช่อฟ้าสั้นร้อยห้าสิบช่อฟ้ายาวห้าร้อยบาท ห้าบาทสองห้าสี่หกรับซื้อสองร้อยห้าสิบบาท ห้าบาทสองห้าสี่ศูนย์รับซื้อเหรียญละ สามพัน บาทเนี่ยค่ะรับตังทอนมาพลิกดูแต่พศดูพศอย่างเดียวจริงๆค่ะนะคะ สามพัน บาทสองห้าสี่หก บอกเลยเนาะสองร้อยห้าสิบ ส่วนสิบบาทนะคะสิบบาทสองห้าสามหนึ่ง เนี่ยค่ะสองห้าสามหนึ่งเหรียญสิบบาทสตังทอนสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทคือผ่านใช้ไม่ค่อยสวยสึกแล้วนะคะรับซื้อห้าร้อยสวยๆรับซื้อ หนึ่งพัน บาทนะคะหลายคนก็คงจะเห็นว่าที่คนมาขายป้านาถหน้าร้านบางคนก็ขอแปดร้อยดูสภาพเหรียญแล้วป้านาถก็ให้บางคนขอ ขอ ขอน้อยนะคะขอน้อยแต่ป้านาถก็ให้ให้เยอะค่ะอย่างที่คุณลุงเข้ามาขายอ่ะเขาขอหกร้อยป้านาถให้เจ็ดร้อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ สิบบาทสองห้าสี่หนึ่ง เหรียญละหกสิบบาทสิบบาทสองห้าสี่สองเหรียญละยี่สิบบาทสิบบาทสองห้าสามสี่เหรียญละยี่สิบบาท ค่ะ หลักๆที่พนักรับซื้อ แล้วก็เหรียญที่ระลึกนะคะวาระต่างๆนะคะเหรียญสิบบาทสองสีไม่รับเลยนะคะสิบบาทสองสีไม่รับซื้อเลยทุกทุกวาระสิบบาทอ๋อมีรับเอเปกกับครุฑเท่านั้นค่ะสิบบาทสองสีนะคะรับซื้อเฉพาะเอเปกกับครุฑเท่านั้นสองวาระ ส่วนวาระอื่นไม่รับสิบบาทสองสีที่ป้านารับซื้อนะคะอย่างเช่นเนี่ยค่ะลูกเสือ ลูกเสือสิบบาทไม่รับสองสีนะคะแต่รับนิกเกิลเนี่ยค่ะเป็นเหรียญนิกเกิลนิกเกิลที่เป็นสีขาวล้วนแบบนี้นะคะหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเหรียญสิบสองสีลูกเสือโลกไม่ใช่นะคะ ลูกเสือโลกคือสิบบาทนิกเกิลนะคะสิบบาทนิกเกิลเพราะฉะนั้นเวลาทำคลิปสิบบาทสองสีป้านาจะต้องบอกว่าไม่รับเลยเพื่อเพื่อที่จะได้ไม่เข้าใจผิดกันสิบบาทสองสีไม่รับซื้อเลยนะคะทุกวาระ ส่วนสิบบาทนิกเกิลนะคะวาระทั่วไปรับซื้อเหรียญละสิบสามบาท สิบบาทนิกเกิลลูกเสือรับซื้อเหรียญละสองร้อยบาทค่ะก็จะแยกออกไปประมาณนี้นะคะเหรียญหายากหาง่ายผลิตน้อยผลิตมากราคาสูงราคาต่ำอะไรเงี้ยจะแยกออกไปค่ะจะแยกออกไปตามความหายากหาง่ายของแต่ละเหรียญ เหรียญไหนที่ ที่หา ผลิตน้อยหายากก็จะมีราคานะคะจะได้ราคาราคาจะสูง ผลิตน้อยหายากมีราคาค่ะ ถ้าจะเก็บเหรียญก็ดูจากยอดการผลิตนะคะเหรียญผลิตน้อยอ่ะมีราคาแน่นอนส่วนเหรียญที่ผลิตเยอะหาง่ายทั่วไป อันนั้นก็เป็นปกติแหละนะคะราคาก็จะต่ำๆลงไป ถึงบางเหรียญก็เหลือมีราคาเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นไม่เป็นราคารับซื้อนะคะทุกคน ค่ะ